สวัสดีครับ นะฮะ พบกันอีกแล้วนะครับ ในไลฟ์ที่ 3นะฮะ ประจำวันที่ วันเสาร์นะฮะที่6นะครับ2564นะครับ เรื่องการชนสลิป นะฮะ การชนสลิปเนี่ยนะครับ มันคืออะไร ทำไมต้องชนไม่ชนได้ไหมนะครับ ชนสลิปนะ ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียหลายๆอย่างประกอบกัน นะครับชนสลิปนะ มันหมายความว่ามัน คือฉ้อโกงเนี่ยเวลาฟ้องร้องบางทีเราฟ้องหลายกรรมฟ้องเยอะนะครับเงินโอนไปโอนมาเยอะแบบนี้นะครับ เขาก็เลยมีการ ไม่มั่นใจว่ายอดโอนไปโอนมาเท่าไหร่ขอมีการเช็คยอดที่แท้จริงก่อนว่ามัน มีการจ่ายไปโอนไปคืนไปเท่าไหร่เงี้ย เขาเรียกว่ามีการชนสลิปขอชนก่อนบางทีแล้วเนี่ย เวลาฟ้องมาก็ฟ้องมาเฉพาะเงินที่ ตัวเองโอนไปนะฮะ เงินที่ทางจำเลยในคดีส่งมอบหรือโอนเข้ามาเนี่ย ไม่มีการพูดถึง นะไม่มีการพูดถึง นะครับไม่มีการพูดถึง จำเลยเขาพยายามโต้แย้งหรือต่อสู้ว่าไอ้ที่คุณฟ้องมาเนี่ยครับนะ ยอดเงินที่คุณฟ้องมาตรงนี้มันไม่ถูกต้อง นะครับ ยอดที่ฟ้องมาไม่ถูกต้อง เนื่องจากว่านะครับเขาโอนกลับคืนไปจำนวนที่มากแล้ว นั้นขอให้มีการหักลบยอดที่ถูกต้องเข้ามาในคดี นะเช่นโจทก์ฟ้องมา2 ล้านเนี่ยจำเลยเขาบอกว่าจริงๆมันแค่500,000เขาจ่ายคืนไป1.5 ล้านแล้ว นะครับจ่ายคืน1.5 ล้านแล้ว นะครับ โดยขอ นะครับตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินนะครับ ซึ่ง มันจะเกิดปัญหาอยู่อย่างนี้ครับ เวลาชนนะจะเกิดปัญหานี้ ทางจำเลยผู้ถูกฟ้องคดีต้องการชนตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ต้นที่เล่นกันมาเลย จนถึงเดี๋ยวนะฮะ จนถึง วันที่แชร์ล้มหรือวงล้ม นะครับขอตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเลย มาถึงวันที่ แชร์ล้มหรือวงล้มนะครับวงแชร์ล้มหรือปิดวงนะครับ มาถึงวันนั้น นั่นคือตัวของลูกหนี้นะครับ หรือคนถูกฟ้องก็ จะขอ ชนสลิป ในลักษณะแบบนี้ ส่วนผู้ ฟ้องคดีหรือโจทก์เนี่ย เขาก็จะขอชนสลิป ในช่วงที่มันมีปัญหา เริ่มชนตั้งแต่มือที่มันเกิดปัญหา เห็นไหมครับนี่คือประเด็นที่จะเกิดขึ้น อย่างเนี้ยมันมีการหลงประเด็นเกิดขึ้นหนึ่งฝั่ง คืออย่างนี้ครับ คือการชนสลิปมันจะชนอยู่สองอย่าง คือหนึ่ง ชนเพื่อให้รู้ยอด สองชนเพื่อเป็นข้อต่อสู้ทางคดี แตกต่างตรงไหนคืออย่างนี้ครับ เวลาเราฟ้องร้องดำเนินคดีกันเนี่ย ถ้าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พิพาทกันเป็นเงินเท่าไหร่แบบเนี้ย อันนี้เราชนสลิปเพื่อหาตัวเลขเช่นไล่กันมา2ปีแล้วมันเกิดปัญหาในปีที่2ตอนปลาย เกิดปัญหาในปีที่2เช่นเกิดปัญหาตอนกลางปี 63ช่วงกรกฎาคม63เกิดปัญหา ถามว่า62ล่ะ แล้ว63ตอนต้นมีปัญหาไม่มี ปัญหา มีปัญหาตอนไหน63ตรงกลาง ให้ฝั่งผู้ฟ้องคดีก็ดูที่ว่า63ตรงกลางเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยโอนตังไปให้โจทก์ให้กับจำเลยเท่าไหร่ และจำเลยจ่ายคืนมาเท่าไหร่ เกิดช่วงนี้นะฮะ พอเราก็ฟ้องคดีปกติก็ฟ้องยอดที่ทางตัวโจทก์โอนไปให้ นะครับ นะฮะ โอนไปให้ นะครับ พอโอนไปให้แล้วนี่นะฮะ จำเลยโอนมาเท่าไหร่ก็จะเป็นยอดที่ก็นำไปฟ้องร้องดำเนินคดี แต่จำเลยเขาบอกว่าไม่ เขาโอนให้คุณหรือส่งมอบให้คุณหรือหักหนี้ให้คุณมากกว่านั้นแล้ว เงินสดก็รับไปแล้วนู่นก็รับไปแล้วเขาโต้แย้งตรงนี้โต้แย้งว่า ไอ้ที่คุณฟ้องมา2 ล้านจริงๆแล้วเนี่ยคุณได้รับไปแล้ว1.5 ล้านนะ ไม่ได้โอนแต่เป็นการให้เงินสด มีการถ่ายภาพไว้ ในวันนั้นแหละครับขอชนได้ขอบอกว่าตัวเลขได้ โดยคุยกับทนายฝั่งหนึ่งว่า ตัวเลขนี้ชัวร์ 100% ถ้าคุณยืนยันว่า2 ล้านบาทก็เบิกความเท็จแน่นอน คุยตรงๆลูกความไม่อยากให้ทนายความไม่อยากให้ลูกความตนเองเบิกความเท็จอยู่แล้วถ้าหลักฐานมีก็เปิดเผยกันเลย จะได้รับยอดกันที่1.5 ล้าน กันที่ 500,000 บาทเพราะว่า1.5 ล้านจ่ายไปแล้วถูกไหมครับ จะได้ไม่เสียจังหวะทั้งคู่เพราะถ้าเกิดฝืนเบิกความไปเบิกความเท็จนะ เท็จนะครับเห็นไหมครับบางทีลูกความไม่ได้บอกเราทั้งหมด ทีนี้ นั่นคือชนประเภทแรกชนเพื่อหายอดที่โจทก์นำมาฟ้องในคดีเนี่ยนะครับ ว่ายอดที่โจทก์นำมาฟ้องในคดีมันถูกต้องไหม โจทก์ตรงไปตรงมาไหม นะครับ ปกติเรื่องพวกนี้จำเลยจะแม่นกว่าโจทก์ จำเลยจะรู้ตัวเลขต่อสู้ตัวเลขเนี่ย ผมไปทำคดีฉ้อโกงก็เกือบทุกคดีครับ21ล้านเหลือ9ล้าน นะครับ ก็ทำมาแล้วนะครับ2ล้านล้านกว่าๆ ทำมาเหลือ 4-5 แสนก็ทำมาแล้ว นะครับหรือทำน้อยกว่านั้นก็ทำมาแล้วครับนะ ก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีการเล่นกันเยอะนะครับการหักหรือตัวเลขอาจจะไม่ตรงกัน บางทีการคิดกำไรจากวงแชร์คิดไปถึงวันที่แชร์หมุนจบจริงๆแล้วมันจะไม่มีทางจบแล้ว แชร์มันล้มตั้งแต่มือ19ครับ แชร์25มือถูกไหมฮะ เวลาคิดเนี่ยคิดจนถึง25อย่างเงี้ยมันก็คิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะแชร์ล้มไปแล้วนะไม่มีใครส่งแล้วนะครับ นั่นคือการชนประเภทแรก เพื่อให้รู้ยอดที่โจทก์นำมาฟ้องคดีเนี่ย เป็นยอดที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ สองเนี่ย เป็นการชนเพื่อเป็นข้อต่อสู้ในเชิงคดีของจำเลยเขา นะครับ สองเนี่ยฮะ ชนเพื่อเป็นข้อต่อสู้ ในเชิงคดีของจำเลย ก็ชนแบบนี้ชนที่สอง หมายถึงอะไร หมายถึงว่าจำเลยพยายามจะต่อสู้ว่าเพราะว่าเวลาโจทก์ฟ้องว่าจำเลยไม่ได้เป็นนายท้าวแชร์จริงถูกไหมจำเลยเขาพยายามต่อสู้ว่าเขาเป็นนายท้าวแชร์และโจทก์เนี่ยเคยได้รับประโยชน์มาเป็นปีแล้วตั้งแต่ปี62ทั้งปี ถูกไหมครับ ปี63ได้มาถึงกลางปี เพิ่งมามีปัญหาตอน ไอ้กรกฎาคมปี63ท่านก็เป็นท้าวแชร์และโจทก์รับประโยชน์มาต่อเนื่อง อันที่โจทก์บรรยายฟ้องว่าเพิ่ง นะครับเพิ่ง มาเล่นกันช่วงกรกฎาคม63เนี่ย มัน ไม่ถูกต้องเห็นไหมฮะอันนี้ชนเพื่อเป็นข้อต่อสู้ในทางคดีของจำเลยว่า โจทก์และจำเลยนี่เคยเล่นแชร์กันมานานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาหลอกตอนกรกฎาแล้วก็โจทก์เคยรับประโยชน์หรือดอกผลจากจำเลยเนี่ย มามากแล้วนะครับเห็นไหมนี่ก็คือ ชนเพื่อหาข้อต่อสู้ นี่แหละครับการชนสลิปที่มันไม่จบเนื่องจากว่ามันมีการชนอยู่สองนัยยะ ชนสองแบบชนสองอย่างไอ้ชนแรกไอ้จำเลยก็จะต้องชนตั้งแต่ต้นจนจบ ไอ้ทาง โจทก์ผู้ฟ้องคดีมันชนทำไมมันจบไปแล้วมันรื้อฟื้นหาอะไรมันจบไปแล้วก็ต้องชน เพราะเธอเล่นกับฉันเนี่ยเธอก็ได้รับไปเนี่ย หลายล้านนะ และดีไม่ดีที่คุณขาดทุนเนี่ยอาจจะขาดทุนกำไรหรือเอาผลกำไรที่เคยได้รับมาลงเล่น ไม่เห็นใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปว่า คือนี่ไม่ได้ไปเข้าข้างฝั่งใครนะแต่ว่าผมพูดในเรื่องของประสบการณ์ทำคดีว่ามันเกิดตรงนี้ประเด็นนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับนะฮะ ชนนะฮะ เดี๋ยววิธีการชนรายละเอียดเข้ามาว่ากันแต่ว่าเนี่ยมันชนแบบนี้ทีนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายโจทก์ผู้ฟ้องคดีนะครับทนายความโจทก์หรือโจทก์ผู้ฟ้องคดีก็ต้องดูข้อเท็จจริงฝั่งจำเลยด้วย ทนายจำเลยด้วยเพราะไม่งั้นแล้วต้องฝืนไปนะฝืนไปเนี่ย อาจเบิกความเท็จ คือเราจะสนใจเฉพาะยอดที่เราโอนไปให้จำเลยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ อย่าบอกว่าไอ้เรื่องของมัน มันจะต่อสู้คดีมันก็หักล้างมาเองแหละไม่ได้ครับ อย่างน้อยท่านต้องดูคร่าวๆไว้ว่า เราโอนเงินไปให้เขารวม5 ล้าน คร่าวๆนะครับ ท่านต้องมีตัวเลขคร่าวๆว่าจำเลยโอนมาให้เราเนี่ยประมาณเท่าไหร่อย่าไม่ใส่ใจเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ใส่ใจเลยคุณรู้อยู่แล้วว่าจำเลยเขาโอนเงินมาให้คุณด้วยเนี่ยนะครับ ถ้าคุณไปฟ้องตัวเลขเต็มเนี่ยเป็นฟ้องเท็จนะ จำนวนเงินเนี่ยเป็นฟ้องเท็จได้นะครับนะจะบอกว่าเป็นการสื่อสารระหว่างตัวความกับทนายความและเกิดการผิดพลาดไม่ได้นะถ้าเกิดท่านเบิกความไปแล้วนะครับ นั่นแหละนะครับ เราต้องใส่ใจด้วยนะว่าเราไปฟ้องเขาว่าเขาเอาเงินเราไปเนี่ยนะครับเราโอนให้เขาไป5 ล้านกว่าบาทเนี่ยนะครับ แล้วระหว่างนั้นน่ะ3 4 5 เดือนที่มีการเล่นเขาไม่โอนเงินกลับมาเลยเนี่ย ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดได้ความว่าทางจำเลยเขาโอนเงินกลับมาให้เราอยู่บ้างตลอดนะ อย่างนี้คำพูดของเรามันก็เวลาเบิกความต่อศาลนี่จะขาดความน่าเชื่อถือในตัวเราเอง นะครับเมื่อถูกทนายจำเลยก็ซักว่าเอ้าไหน ตกลงนะยอดที่นำมาฟ้องเนี่ยนะครับ2 ล้านนะ2 ล้านบาทนะครับ พยานอ่านเอกสารที่อ้างมาเนี่ย ตลอดทั้งหมดทุกแผ่นครับเบิกความอาจตรวจดูแล้วนะ ว่ามันเป็น2 ล้านบาทแล้วก็ระหว่างนี้ยืนยันว่า จำเลยไม่ได้โอนเงินมาหาพยานเลยนะ และพยานกับจำเลยเนี่ย มีหนี้อย่างเดียวกันมีความสัมพันธ์อย่างเดียวกันเนี่ยโอนไปโอนมาเนี่ยมีความสัมพันธ์เรื่องเดียวคือเรื่องแชร์ใช่ไหมใช่ ตอบแล้วนะ ก็ถามต่อว่าพยานครับเนี่ยเงินโอนเข้าพยาน500,000เนี่ย3 ถึง 5 วัน5 วันเนี้ยโอนเอินเข้าจากจำเลย500,000เนี่ย นะครับเข้าบัญชีพยานเนี่ย เป็นเงินค่าแชร์วง นะครับวงเนี่ยวงฟักทองวงอะไรเนี่ยใช่หรือไม่ พยานตอบว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นเงินกู้ยืมต่างหากก็เอาเมื่อกี้ตอบไปแล้วว่ามันเป็นเรามีความสัมพันธ์กันอย่างเดียว ความสัมพันธ์เราก็คือความสัมพันธ์เฉพาะแชร์อย่างเดียว ไม่มีความสัมพันธ์อื่นและท่านมาบอกว่าเป็นกู้ยืมอีกตกลงเนี่ยท่านกับเขามีความสัมพันธ์กี่สัมพันธ์ บอกว่ามีกู้ยืมด้วยมันลืมเห็นไหมอันนี้ทำให้คำพูดเรามันจะทำให้เราเนี่ย ลดค่าลงนะครับอันนั้นผู้ฟ้องคดีเนี่ยครับ ก็ควรจะมองในทิศทางว่าระหว่างเล่นด้วยกันเนี่ยไอตัวจำเลยก็โอนเงินเข้ามานะเพื่อให้คำฟ้องที่เราไปฟ้องเขามันสมบูรณ์แล้วก็การเบิกความมันสมบูรณ์และจริงและตรงไปตรงมามันน่าเชื่อถือไม่มีพิรุธศาลก็ประทับฟ้องให้แต่ถ้าเกิดว่าท่านไป บิดไปพลิ้วมันเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหาได้นะอันนี้คือ ประเด็นเรื่องการชนสลิป ถามว่าไม่ชนได้ไหมอีกฝั่งหนึ่งไม่ขอชน ไม่ขอชนก็ได้นะครับ การไม่ขอชนหมายความว่าการที่เราไม่ชนเนี่ยหมายความว่าเรายืนยันแล้วว่า ยอดที่โอนไปให้คุณเนี่ย2 ล้านหรือ5 ล้านและคุณไม่โอนมาเลยไม่ต้องชนหรอกอย่าไปชนให้เสียเวลา คุณไม่ได้โอนมาเลยคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วไม่มียอดโอนมาเลย ไม่ขอชน เห็นไหมครับไม่ขอชนอันนี้เรามั่นใจแล้วนะแต่ต้องมั่นใจนะว่า เราเขาไม่โอนมาเลยนะฮะต้องมั่นใจ นะครับต้องมั่นใจนะถ้าเรามั่นใจเราไม่ขอชนไม่ขอชนในฝั่งของทนายความจำเลยเขาก็ต้องทำแถลงให้ศาลทราบหรือเขาถามค้านให้เรารับ ถูกไหมเขาต้องเอาเอกสารทั้งหมดมาถามค้านให้เรารับว่า เขาได้โอนเงินมาให้เราแล้วนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องมีสลิป มีการพูดคุยไลน์แล้วก็มี สลิปมีการพูดคุยไลน์แล้วก็มีรายการเดินเครื่องหมายทางบัญชีคือ statement นะครับ นะฮะมาแสดงว่ามีเงินเข้าบัญชีเราจริงนะครับแล้วก็ มันเป็นเงินที่ตรงกับ ตัวเลขหรือจำนวนค่าแชร์ที่เราได้รับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ตรงก็ต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมมันไม่ตรงหักหนี้หรืออะไรกันก็ ไปหาเหตุผลนะครับ นั่นคือการชนสลิปที่ จะเกิดประโยชน์ต่อตัวทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายผู้ฟ้องคดีเวลาฟ้องไปแล้วถ้าเกิดมีการชนสลิปก็ทำให้ ตัวเราเองเนี่ยจะได้ไม่ถูกฟ้องกลับหรือว่าจะทำให้การเบิกความของเราเนี่ยทำให้เบิกความมันได้ชัดนะครับมีน้ำหนักนะครับนะ มีน้ำหนักในการพูดนะครับ ในฝั่งจำเลยก็จะเป็นข้อดีทำให้ยอดที่โจทก์ฟ้องคดีเนี่ย มันชัดเจนขึ้น ในฝั่งของการสืบพยานก็จะเกิดข้อดีตรงที่ว่า เราไม่ต้องมาสืบกันทุกกรรมทุกอันนะฮะ ถ้ารับได้แล้วเราก็แถลงรับตัวเลขได้เลยเช่นไอ้2 ล้านหรือ5 ล้านเนี่ยมันไปทั้งหมด20 กรรม20 กรรมคือ20การกระทำคำฟ้อง20หน้าแบบเนี้ย เราไม่ต้องเบิกความในลักษณะเช่นนั้นเนื่องจากตัวเลขเนี่ยเราไม่ต้องไปชี้ statement สลิปเงินเข้าจากออกจากบัญชีกอไก่เข้าบัญชีนางขอไข่ปรากฏเงินออกปรากฏตามสลิปอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบนั้นเพราะว่าเรารับกันแล้วว่าตัวเลขเนี่ยมันเท่านี้มันจะง่ายต่อการพิจารณาคดีด้วยนะครับ พอได้ตัวเลขมาปุ๊บ ถูกไหมฮะอันผลจากการชนสลิปมันทำให้จำเลยในคดีเนี่ยเขามีโอกาสหรือมี โอกาสตัดสินใจหรือช่องทางเลือกว่าเขาจะสู้หรือเขาจะรับ ถ้าเขาเห็นตัวเลขน้อยก็อาจจะรับคืนให้แก่โจทก์ก็ได้ แต่ถ้าเกิดตัวเลขมันเยอะเขาอาจจะบอกว่าโจทก์กลั่นแกล้งเขาก็ได้นะครับยอดเท่านี้ฟ้องมานะครับหวังจะสร้างบ้านได้เลยทำนองนี้นะครับฟ้องมาเยอะนะอันนี้ก็ เป็น เขาเรียกมันเป็นวิธีการบริหารคดีในชั้นศาลซึ่งให้ศาลจะให้คุยกัน นะครับอันนี้คือ หลักที่ผม นำมาพูดคุยกับ สมาชิกก็ประมาณนี้นะครับ การชนสลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดหัวข้ออื่นอีกว่าจำเลยที่ถูกฟ้องเนี่ย นะครับควรทำยังไงไม่ให้ติดคุก นะครับนะ ฮะ เอาละครับ ผมยุติผมจะพูดไม่ยาวนะเอาคลิปนี้ก่อนสั้นๆไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วไปคลิปหนึ่ง นะครับเวลาท่านเข้ามาทบทวนเนี่ยท่านจะได้ง่ายดูเรื่องนี้ก็ดูเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องไป นะครับไม่ต้องมาดูทีเดียวยาวยืดนะครับปีนี้พูดไม่ยาว ปีนี้พูดสั้นนะครับ เอาละครับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดท่านสนใจเห็นว่าดีเห็นได้มีข้อมูลหรือว่ามีประโยชน์ต่อสมาชิกผู้ฟังก็กดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็หากมีประเด็นก็สงสัยในเรื่องของแชร์หรือต้องการมีทนายความที่ปรึกษาคอยช่วยเหลือท่านก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ทาง inbox หรือทางไลน์ที่ให้ข้อมูลไว้นะครับสวัสดีครับ